คุณกำลังหาร้านเติมเกมอยู่ใช่ไหมต้องนี่เลย Over Top Up ฮะ ร้านเติมเกมคุณภาพที่มีเกมต่างๆให้เติมเยอะแยะมากมาย แอดมินบริการรวดเร็วฉับไวสำหรับแฟนๆ อี เอ เอฟ ซี ก็มีบริการเติม เอฟ ซี Point ในราคาสุดคุ้ม หากสนใจลิงก์อยู่ที่ด้านล่างเลยครับผม เกม FC ยี่สิบสี่ ที่ทุกคนจะได้เห็นต่อจากนี้ ผมอัดมาจากจอ MSI MAG สามสี่ห้า ซี คิว อาร์ จอคุณภาพสูงที่มาด้วยจอโค้ง ultrawide สามสิบสี่ นิ้ว วี เอ Refresh Rate หนึ่งร้อยแปดสิบ เฮิรตซ์ หนึ่ง millisecond ตอบสนองการเล่นเกมอย่างรวดเร็ว และด้วยความเป็นจอ ultrawide ทุกคนจะเห็นสนามบอลกว้างขึ้นและยาวขึ้น มากับความโค้งระดับ หนึ่งพัน อาร์ ที่โอบล้อมสายตาได้ดี แม้จะเป็นจอยาว ultrawide ก็ยังนั่งดูได้แบบสบายตา และด้วยเทคโนโลยี Wide Color Gamut ให้สีสันที่สมจริง ทุกการเล่นของทุกคนจะทำให้เราอินไปกับตัวเกม หากสนใจสินค้าจาก เอ็ม เอส ไอ รายละเอียดอยู่ที่ด้านล่างเลยนะครับผมโอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพบกับผมมา SacrificeGamer เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับ และคุณกำลังอยู่กับเกม FC ยี่สิบสี่ กับบิวกับ ThiagoMessi ซีซั่นที่ สาม part ที่ สาม แล้วนะครับผม และก่อนที่ไปรับชมไม่อย่าลืมมาช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่อง SacrificeGamer นะครับ part นี้ก็ขอสักหนึ่งร้อยไลค์และขอคนหนึ่ง sub พาช่องผมไปถึง สามหมื่น Subscribe ด้วยนะครับคุณผู้ชม ยังไงก็ขอบคุณคุณผู้ชมมากเลยนะครับผมที่ช่วงนี้กลับมาดูกันนะครับผมบอกเลยว่ายอดวิวตอนนี้สูงขึ้นเรื่อยๆเลยฮะขอบคุณคุณผู้ชมจริงๆนะครับผมที่ติดตามกันเข้ามานะครับบอกเลยว่าผมดีใจสุดๆเลยครับผมก็มาเดี๋ยววันนี้เรามาลุยกันต่อเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันที่ปฏิทินกันก่อนเลยนะครับเอาละครับคุณผู้ชมเกมแรกครับเราจะมาอยู่กันในศึกทีมชาตินะครับผมเป็นเหมือนแบบว่าเป็นพักทีมชาตินั่นเองนะครับผมเมื่อเกมแรกเราจะมาเจอกับฝรั่งเศสก่อนเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวคิดว่าน่าจะมาเจอในศึก ยู ซี แอล ต่อเลยนะครับผมแล้วก็มาจบด้วยเกมเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับผมวันนี้ก็จะเป็นสามเกมประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เกมเจอกับเบลเยียมกับเลสเตอร์เดี๋ยวเราจะข้ามไปนะครับเอาละครับคุณผู้ชมเกมแรกเจอกับฝรั่งเศสเดี๋ยวเราไปเริ่มกับการฝึกซ้อมกันก่อนเลยนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมเรียบร้อยนะครับผมก็เสร็จกันหมดนะฮะสามอันนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อที่การแข่งเลยครับเอาละครับคุณผู้ชมเกมแรกครับผมเราจะมาเจอกับทางด้านของฝรั่งเศสนะครับผมกองหน้าเป็นมาร์ติเนสนะครับผมปีกขวาเมสซี่ปีกซ้ายเป็นกานาโชครับกองกลางมีปาลาซิออสโดมินิเกสและก็เอนโซเฟอร์เนเดสครับกองหลังครับผมมาร์ติเนสจับคู่กับมาร์ติเนสครับผมแล้วก็แบ็คขวามาเฟลแบ็คซ้ายเป็นบาโก้และโกเป็นมาร์ติเนสครับจะมาร์ติเนสอะไรเยอะแยะกันเนี่ยไปฮะพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยดีกว่านะครับผม เอาละครับคุณผู้ชมฝากกด ไลค์กดแชร์กด
This is when it really hits home.
Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ผม
Kick-off time almost upon us.
ไปครับพร้อมแล้วเดี๋ยวเราก็ไป
A colossal game featuring two teams who demonstrably belong on the big stage.
ลุยกันเลยดีกว่าครับ บอกเลยว่าเกมนี้นี่ เดือดๆแน่นอนครับ
We know they can deliver, but will they do it with the pressure on and the fans wired in?
เอาละครับเกมนี้ ThiagoMessi ครับ ผมเรตติ้งเจ็ด จุดห้านะครับผมแล้วก็คอร์สบอลสำเร็จ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็ยิงตรงกรอบทั้งหมดสองครั้งนะครับโอเคได้เลยครับไป
Stay with us. We'll have
ไปต่อจากนี้บอลมาที่เตโออัง
The midfield players give support to the striker whenever the ball goes wide.
เดส เตโอจากนี้จับ ยาวโอเคแต่ได้อยู่ครับ
They can't allow him to be isolated.
บอลมาที่มาร์ติเนสครับแล้วจากนี้เปิดมาต่อมาแล้วครับผม ThiagoMessi จับ แล้วก็ดึงมาก่อนครับดึงมาก่อนจังหวะนี้ดึงมาก่อนแล้วก็ดึงมาก่อนจังหวะนี้สามคนไม่สนแล้วยิงไปเลยก็โอ้โห
good-looking sequence. Really good reflexes.
โอ้ยไม้ไม่ยอมเซฟไว้ได้ครับ
Two teams full of quality, some interesting matchups, and two coaches that want to play an attractive brand of football.
อ่าครับ บอลมาต่อจังหวะ นี้ครับโคเน่ ไหลมาต่อที่บาโค ล่าครับ และ มาต่อจังหวะนี้ครับบอลมาที่กูสโต
What more could you ask for?
กูสโตเปิดเข้ามาต่อแล้วโค้งลูกนี้เรียบร้อยครับผมหนึ่งศูนย์ครับ What the fuck ไอเชียเอ๋ยโดนจนได้
Well, here's the replay.
โอ้ยนี่ครับบอลจังหวะนี้ครับเขามากันง่ายๆเลยครับผมกูสโตเปิดมาจังหวะนี้แล้วดูครับ
And what a well-developed comfortable finish in the end, which is made to look so easy.
โอ้กระโดดโขกชิวเลยฮะ
It's a lovely goal.
ไปถึงจังหวะนี้ครับผมบาโคล่าบาโคล่าจ่ายบอลสวนย้อนมาอย่างสวยครับ และกูสโตจังหวะนี้มาอีกแล้วกูสโตจังหวะนี้มาอีกแล้ว
Giving them a different option
แทงมาต่อกรีซมันและมาที่เทอร์เดอร์ยิงลูกนี้โอ้โหมาร์ติเนสยังเซฟได้ครับ
to that piece of defending.
มาไป ที่บาโคล่าครับจังหวะนี้กรีซมัน ไปต่อที่กูสโต กูสโตจังหวะนี้เอาไงครับผมโดนดึงอยู่ไล่อยู่จังหวะนี้ตัดได้สวยครับ
Protecting it effectively.
และแทงมาต่อจังหวะนี้เมสซี่มาแล้วครับผม ThiagoMessi ThiagoMessi จังหวะนี้จ่ายให้เพื่อนจ่ายเพื่อนได้อยู่แล้วก็ยิงไปเลยครับปาโอเคปาลาซิออสสวยงาม หนึ่งประตูหนึ่งครับ นี่ครับบอลจังหวะนี้เมสซี่ครับผมรับมาแล้วก็จ่ายมาจังหวะนี้มีติดแต่ยังเข้าทางของปาลาซิออสครับ
No real power, but great understanding of the situation.
ผม
That's an excellent goal.
โอเคสวยงาม หนึ่งหนึ่งมาแล้ว โอ้โห บูสโตลงมาต่อให้ที่บาโคล่าครับบาโคล่าวิ่ง sprint ขึ้นมาแล้วโอ้จะได้ของอาร์เจนปล่อยให้เขาวิ่งง่ายเกินครับ
Promising move this from France.
แล้วก็เปิดเข้ามาต่อจนนี้ก็เรียบร้อยครับผมโอ้โหเทเลียอีกแล้วครับ
To put them in front again! No less than they deserve!
โอ้ยนี่ครับภาพเดิมเลย ครับผมอาร์เจนตินา
Well, here it is again, and what a perfect cross into the box this is.
ฮะปล่อยให้ ฝั่งตรงข้ามเขาง่ายเกินครับแล้วดูครับนี่ก็มงไม่
Just inviting someone to attack it, which makes it a fairly simple...
ได้ครับมงไม่รอดครับ มาที่มาร์คกวาต้าแล้วจังหวะนี้มาต่อครับสวยครับบอลมาที่ด้านของเอโซ
Messi.
เมสซี่วิ่งทำทางไปแล้วครับผมจังหวะนี้ครับ
Useful play.
และตบมาต่อตัวนี้ได้อยู่แล้วมาที่เมสซี่พลิกมาแล้วก็ยัดไปเลยลูกนี้ก็โอ้โหเซฟได้อีกครับ
Martinez.
เชี่
Save, and he snuffed out the danger.
ย
Played in.
และไหลมาต่อถึงกานาโช กานาโชมาถึงโจนเมสซี่ครับและไปต่อเอนโซ
Messi.
แล้วก็ยกมาเลยครับจังหวะนี้มา
And Maffeo on the ball.
เฟโอสวยครับบอลมาต่อเมสซี่ครับ
Oh, great vision.
เมสซี่มองแล้วจังหวะนี้ในกรอบมีใครวิ่งไหมแล้วก็เปิดเข้ามาต่อนี้แล้วก็โหม่งลูกนี้ปาลซอส
Crossing opportunity. Genuine chance.
โอ้โหแล้วเราตะโลอะไรของมันวะ
It's a wild attempt.
เนี่ย บอลมาอยู่ที่บาโคล่าครับ ไหลมาต่อจังหวะนี้ครับแล้วเปิดข้ามมาต่อก็หม่งไว้ได้ครับ แล้วบอลมาถึงจังหวะนี้ครับเมสซี่ไปครับ
Well, we have thirty minutes to go.
อาลาเมสซี่วิ่งดึงไปก่อนเลยครับไม่รู้ว่าผลออกมาจะเป็นไงก็ยิงไปก่อนแล้วกันลูกนี้ก็โอ้โหยังเซฟได้อีกแล้วครับ อ่าแล้วบอลมาต่อที่ซาลิบาครับแล้วจังหวะนี้ตัดได้เอาละครับได้เวลาต้องตีเสมอแล้วครับผมแล้วบอลมาต่อที่เมสซี่ลองยิงไกลดูลูกนี้ก็โอ้ยังไม่ได้ครับ
You have to put that one down.
อ่าแล้วบอลจะนี้เปิดทีขึ้นมาครับผมแล้วเอนโซตัดได้
Great from the keeper.
ตอกมาต่อครับสวยแล้วมาถึงจังหวะนี้ครับสวยเลยครับมามาที่เมสซี่ตัวนี้ชิปไปเลยก็เรียบร้อยครับผมโอ้โห สองสอง ThiagoMessi มาแล้ว
Well, here's the replay.
นี่ครับผมบอลจังหวะนี้ดูครับ จ่ายมา
What a pass this is from Martinez.
แล้วดูว่าเมสซี่จังหวะสุดท้าย มาพอดีแล้วก็ดูครับ
And the finish showed great composure.
ชิปไปเลยครับ โอ้ โหสวยมากลูกนี้
Just to lift it over the goalkeeper. That's a lovely goal.
นี่ครับชิปเบาๆครับ
Interest in losing possession.
ครับกริสมันจ่ายมาต่อจากบอลมาที่คามาเวนก้า
Moving the ball forward. What can they do from here?
คามาเวนก้าคืนมาต่อที่กริสมัน แล้วตบมาต่อที่บาโคล่าครับ แล้วบาโค ล่าจังหวะนี้เอาไงครับผมพามาแล้วแล้วจังหวะนี้เลือกยิงเองโอ้โหเกือบเกือบเกือบโดนครับ
Players waiting in the centre. Holding on to it.
แล้วเวลาจะหมดแล้วจะไม่เป็นไรครับเราวิ่งไปก่อนเลยครับมาเฟล เอาแล้วเล่นดีๆเล่น
And taking into account all the stoppages, two minutes to be added on.
ดีๆพร้อมลุยพร้อมลุยพร้อม ลุย แล้วบอลมาต่อที่ เมสซี่ครับ
Now with Messi.
เมสซี่พลิกมาก่อนแล้วก็แทงมาต่อให้เพื่อนครับบอลมาที่ได้ของเราตโรมาติเนสและมาติเนสดูดิครับทำไมไม่เปลี่ยนมาติเนสออกสักทีเนาะ
Effective piece of pressing.
แล้วก็หมด เวลาครับผม
And that is going to be all for this game. Well, we largely get to goals, but no winners in the end.
เสมอกันไป สองสองครับ หลายลูกแล้วมา ติเนสอ่ะ
Stuart, what did you make of it?
Well, Derek, it was certainly entertaining. Both sides had periods of the game where they were dominant, but overall, I think a draw is just about the right result.
อ่าแล้วครับผมเกมนี้ ThiagoMessi ครับผมอ้าวคะแนนไม่ขึ้นเลยครับไอเชี่ยบั๊กอีกแล้วอะไรวะเนี่ย อ่าแล้วครับเกมเจอกับเบลเยียมเดี๋ยวผมจะซิมแมตช์ไปเลยนะครับ เรียบร้อยครับผมอาร์เจนตินาครับผมแพ้ด้วยสกอร์ สองหนึ่ง ครับกากจริงฮะอาร์เจน <laughs> อ่าแล้วครับคุณผู้ชมกลับมากันที่พรีเมียร์ลีกนะครับผมเกมกับเลสเตอร์เดี๋ยวเราจะซิมแมตช์ไปเลยนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมก็ชนะกันไปด้วยสกอร์ สี่สอง นะครับผมฮาแลนด์หนึ่งลูกแม็กอาร์ที่สองลูกแล้วก็ฟิลโฟเดนหนึ่งลูกนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมเกมถัดไปครับผมอยู่กันในศึก ยู ซี แอล จะเจอกับ Red Bull Salzburg นะครับผมกลุ่มของเรานะครับผมมีแมนซิตี้อินเตอร์เฟเนบาเช่แล้วก็ซัลซ์บวกนะครับผมก็ถือว่าไม่หนักเท่าไหร่ก็หนักสุดก็อินเตอร์นั่นแหละครับไปครับพร้อมแล้วเดี๋ยวเราก็ไปลุยกันเลยดีกว่าฮะอยู่กันที่เอทิฮัดสเตเดียมนะครับอ่าแล้วครับผมนักเตะวันนี้นะครับผมมีตัวใหม่เปลี่ยนเข้ามาสองตัวนะครับเอาโรดี้ลงนะครับผมแล้วก็กองกลางตัวรุกนะครับผมเป็นเอ่อบัมการ์เนอร์นะครับผมก็ตัวนี้ก็น่าจะเก่งใช้ได้ stat ทั้งแปดสิบสี่เลยนะครับไปครับพร้อมแล้วเดี๋ยวเราก็ไปลุยกันเลยดีกว่านะครับผม
A city imbued with the spirit of excitement and a stadium enveloped by anticipation.
ไปครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม นะเพื่อยอด วิวจะได้สูงยิ่งขึ้นไปครับ
This has all the ingredients necessary for a tasty football recipe. And both sets of players are ready to throw everything into winning the game for their fans.
มาฮะเกมนี้ดูซิ ว่าจะเป็นยังไงครับ เรตติ้ง นะครับผม เก้าจุดศูนย์ นะครับผม cross บอลได้สำเร็จยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
A mouth-watering prospect awaits.
ครับแล้วก็ ส่งสำเร็จในแดนคู่แข่งนะครับผมสี่ครั้งนะครับผมโอ เคได้เลยฮะ
Well, it happened live on E A two and Robson.
ดีลาวตบ คืนมาบอลมา
And this is where it all starts in the UEFA Cup.
ที่ด้านของบิทรัพ แล้วมา ถึงจังหวะนี้แล้วก็ ตัดเลยครับ ThiagoMessi ไปครับจังหวะนี้ได้
The group stage and match day one.
บอล
My goodness, so much to look forward to.
เอาละครับแล้ว บอลมาต่อมองครับมองจากนี้ มองไปที่ฮาแลนด์แล้วเปิดไปเลยครับจังหวะนี้ฮาแลนด์โยโหไม่ถึงเชี่ย
It is versus Salzburg.
เอ้ย
Well, I'm looking forward in this four three three shape.
เอาละผมไกเซอร์จังหวะนี้เอาไงครับ ดึงคืนมาก่อนบอลไปที่ซากา เล่
Keeps working away, looking for passing lane.
แล้วไหลมาต่อจากนี้ครับบอลที่ คาวโดโอ้โหยิงติดครับสวย
Excellent block.
แล้วบอลมาต่อนี้เมส ซี่ไปแล้วครับผม
And the starting eleven for Salzburg.
ไปครับจังหวะนี้ฮะ
Well, it's great to see a team playing with wingers in a four three three, but there's got to be a
แล้วตัดเข้าก ลางไปเลยครับจังหวะนี้ ฮาแลนด์ขอโทษขอไปเองแล้วกันฮาแลนด์แล้วก็ยิงลูกนี้เรียบร้อยโอ้โหหนึ่งศูนย์ ขออนุญาตเลี้ยงไปเองนะครับ โอ้ยนี่ครับบอลเจเนียดูครับวิ่งตัดมาเองแล้วไปแล้วครับผมจังหวะนี้จะจ่ายฮาแลนด์
But he's still
ไม่ยอมจ่ายครับดึงมาเองแล้วก็ปั่นลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับ
the strength he shows to hold off the defender.
เอาละครับบอลมาที่หน้าของเอเดสัน เอเดสันจ่ายมาต่อจังหวะนี้ครับบอลมาถึงเลวิสมาให้ที่เมสซี่ เมสซี่เดี๋ยวนี้มองครับตรงกลางว่างอยู่และบอลมาถึงฮาแลนด์ ฮาแลนด์เดี๋ยวนี้ไงฮะฮาแลนด์เดี๋ยวนี้ยกมาต่อเลยครับสวยและเมสซี่ไปแล้วครับผม
In here, Derek.
เมสซี่มาอีกแล้วแล้วก็ยิงไปเลยเรียบร้อยโอ้โห สองลูกของเมสซี่อย่างเดือด โอ้ยอยู่ที่ซิตี้นี่ต่างกันตอนอยู่อาร์เจนคนละเรื่องเลยครับ โอ้ยนี่ครับบอลเจียดูฮาแลนด์ยกมาให้ดูว่าวิ่งมา
The defending is so poor.
หลุดเลยครับผมจังหวะนี้แล้วก็
He made so many bad decisions there.
ซัดไปลูกนี้ครับคม กริบ
No wonder the keeper's exposed.
นะครับบอลมาต่อจากนูเนสสวยครับแล้วบอลมาถึงได้วันนี้เมสซี่เมสซี่จ่ายขึ้นมาต่อบอลมาที่เลวิสครับ เลวิสจังหวะนี้ว่าไงฮะเรียกคืนมา
It's a decent
แล้วบอลกลับมาต่อจังหวะนี้ได้อยู่ครับแล้วก็เปิดเข้าไปเลยครับผมจังหวะนี้แล้วก็โค้งลูกนี้ก็ ยังไม่ดีพอครับผม บอลไหลมาที่ซักกะเล่และมาถึงจังหวะนี้เฟอร์โด เฟอร์โดจังหวะนี้ไงครับเฟอร์โดคืนมาต่อบอลไปที่ปาราโกวิชและยิงลูกนี้ติดครับและยิงซ้ำอีกทีก็ยังติดครับ
One block after another.
โอ้โห เกือบไปครับ
There's the clearance that was called for.
แล้วเมสซี่มงออกมาได้อยู่ครับโฟเดนไหลมาถึงบาลเด้และมาถึงจังหวะนี้ฟิลโฟเดนครับ โฟเดนมองแล้วครับผมว่าจังหวะนี้จะทำยังไงได้บ้างครับ
Well, a really good run.
แล้วโฟเดนตบมาต่อสวยโรดี้โรดี้เปิดมาตอนนี้เมสซี่จับแล้วก็ยัดลูกนี้เลยก็แฮตทริกไปเลยครับโอ้โห โอ้เรียบร้อยครับผมเมสซี่เอาอีกแล้ว
They simply can't handle it.
โหดเกินโหดเกิน โอ้ย นี่ครับบอลจังหวะนี้ครับผมโฟ
Well, here it is again.
เดนจ่ายมาต่อที่
Just look at the quality of the cross.
โรดี้ดูครับโรดี้เปิดมาสวย
It's perfect, but from a defensive point of view, it's not good enough.
เลยฮะ จับจังหวะนี้แล้วก็วอลเล่ โชว์ไปเลยครับโอ้โหสวย มาก
Stop marking in the box and don't close the scorer down. That's just poor defending.
ทำไมอยู่แมนซิตี้มันคมจังวะ โอ้โหคมเกินครับ อาบิลาว คืนมาต่อนี้โอ้ยบาร์กเนอร์สวยและไปต่อจังหวะนี้ครับขึ้นมาต่อฮาฮาฮาแลนด์จังหวะนี้เอาอีกแล้วช็อกอีกแล้วฮาแลนด์กู แล้วบอลนี้เมสซี่มาเองครับผม
Well, they know they need to stop him.
เมสซี่ตัวเดียวไงเปิดมาต่อมีเพื่อนรออยู่ก็ไม่ได้ครับ แล้วบอลนี้โคมมาต่อบอลมาให้ที่จังหวะนี้เมสซี่เมสซี่ตบมาต่อที่หน้าของโรดี้ยิงลูกนี้โอ้โหไม่ได้ครับ
Well, he's just pulled off a great save there.
แล้วบอลนี้เมสซี่เปิดไปครับลูกนี้ฮาแลนด์รออยู่ก็โอ้โหเรียบร้อยเลยเย็ดเคสี่ศูนย์อลิเบลฮาแลนด์
Goal.
โอ้โหโหดเกิน อุ้ยนี่ครับ บอลจังหวะนี้ดูฮะ
Well, what a piece of skill this is. It had everything: agility, technique and power.
เมสซี่เปิดมาจังหวะนี้ฮาแลนด์นะดู ครับ
It's a great goal.
โอ้โหแกจักรยานอากาศโชว์ไปเลย โอ้สามประตูหนึ่งแอสซิสต์ของเมสซี่ครับเดือดเกินฟาเดเบม
It's Manchester City facing Spurs.
คืนมาต่อบอลไปที่เปโรวิชครับ เปโรวิชที่หน้าของบิสลับ คืนมาที่เปโรวิช และไหลมาต่อบอลมาที่ปีทอฟสกี้ครับมาถึงจังหวะนี้สวยครับ
Piątkowski. Clean challenge.
แล้วบอลมาต่อฮาแลนด์สวยครับเล่นวันทู ฮาแลนด์ตบมาต่อตัวนี้บอลมาที่บัมกันได้ยิงลูกนี้โอ้เรียบร้อย ห้าศูนย์โอ้โหวันทูลูกเมื่อกี้โคตรสวย
It doesn't get much better than that.
นี่ครับ ผมบอลจากนี้ดูครับเล่นกันวันทูบอลไปที่ฮาแลนด์
Well, let's look at this again. And what a one-two it is to unlock the defence.
และฮาแลนด์ตบมาต่ออย่างสวยอะลูกนี้ครับ
And there's certainly no doubt about the finish.
โอ้โห
He really hits it with power and
เคยก่อนเลยครับบอลมาที่นูเนส นูเนสเจ้านี้แทงมาต่อครับและเจ้านี้เมสซี่ไปได้ครับและเห็นฮาแลนด์อยู่เจ้านี้
Acreage for City to
แล้วตบมาต่อจากนี้ฮาแลนด์จับและยิงลูกนี้ไม่ได้แล้วมาที่เมสซี่เจ้านี้ซ้ำอีกทีฮาแลนด์ก็ไม่ได้ออกข้างไปครับ
The goalkeeper think.
และมีการเปลี่ยนตัวนะครับผมฝั่งตรงข้ามครับเอาทางด้านเคมิรี่ฮะออกส่งทางด้านของการาโมเข้ามาครับ บาวเด้เจ้านี้สปินขึ้นมาแล้วครับผม
He has teammates around him.
เอาไงครับเอาไงครับสปินมาต่อนี้แล้วก็เรียกเลยครับจังหวะนี้แล้วก็เมสซี่รออยู่แต่ก็โดนเซฟก่อนแล้วก็เรียบร้อยเรียบร้อยเลยครับ
The near
โอ้บอลย้อนกลับไปหาโรดี้ครับผม หกศูนย์
finishing.
นี่ครับบอลจะนี้เปิดมาจะให้เมสซี่แต่ไม่ได้ครับผมย้อนกลับมาหาโรดี้
But I think it's a good
บอกโล่งๆเลยครับโรดี้
Sure he could have done much more. Just a bit unfortunate opponent.
และฝั่งเราเปลี่ยนตัวนะครับผมเอาทางด้านของคิมิเนสเข้ามาแทนด้านของเบเลสครับ โรดิโก้จากนี้มาถึงเมสซี่ครับและมาต่อที่นูเนส
Well to win it back.
เมสซี่อีกที และเห็นฮาแลนด์จังหวะนี้ได้อยู่ครับบอลมาที่ฮาแลนด์ฮาแลนด์จ่ายมาต่อที่มาที่โรดี้และโรดี้หลุดแล้วยิงเรียบร้อยเลยครับผม เจ็ดศูนย์ โอ้โหโหดเกิน นี่ครับผมบอลเจอนี้ดูครับผมฮาแลนด์จ่ายไปที่โรดี้โรดี้วิ่งหลุดขึ้นมาแล้วก็
So much power.
ซัดโชว์ไปเลยครับผมความคมของเขาฮะโอ้โห
Fantastic finish.
คาบาโดเจ้านี้ยังไงฮะคืนมาที่ด้านของบิสลับแล้วจะตัดได้ครับและบอลมาต่อที่ThiagoMessiไปครับหลุดอีกแล้ว อ่าลูกที่แปดจะมาหรือเปล่าลูกที่แปดเอ้าโหยิงไม่ตรงกรอบเที่ยเอ๋ย และก็หมดเวลาครับผม แมนซิตี้ชนะซาวโบเป็นสกอร์ เจ็ดศูนย์ ครับผมอิ่มๆเลย ThiagoMessi แฮตทริกเอาบอลกลับบ้านไปเลยครับ
That's a good win and a vital three points. Another win next time out and they'll be in
สุดยอดนะ
position.
เกมนี้ครับผมเรตติ้งเต็มสิบครับผมคอร์สบอลไม่ได้เลยนะครับผมแล้วก็ส่งในคู่แข่งไปสิบสามครั้งเลยนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมและเกมสุดท้ายของคลิปนี้นะครับผมจะมาเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับผมเป็นเกมสุดท้ายของเดือนพฤศจิกาแล้วนะครับผมก็ตอนนี้นะครับผมตารางคะแนนนะอันดับที่หนึ่งเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมชนะห้าเสมอศูนย์แพ้ศูนย์นะครับผมแล้วก็ที่สองเป็นนิวคาสเซิลนะที่สามเป็นแมนยูที่สี่เป็นเอเวอร์ตันแล้วก็ที่ห้าเป็นบอร์นมัธนะครับส่วนของสเปอร์ตอนนี้อยู่อันดับที่เก้านะครับผมและตอนนี้ครับผมดาวซันโวนะครับที่หนึ่งเป็นอีซักคู่กับฮาแลนด์เลยนะครับผมที่หกประตูเท่ากันนะครับไปครับเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลยดีกว่านะครับผมว่าเกมนี้นี่จะเป็นยังไงบ้างนะครับเราก็ขอบ้างดีกว่าฮะดาวซันโวเนี่ยเอาละครับเนื่องจากเราต้องเตะทีทีนะครับบอกเลยว่าค่าความฟิตอาจจะไม่เต็มเปี่ยมนะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลยดีกว่านะครับผมไปฮะ เอาละครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเกมสุดท้ายแล้วนะครับ ใครยังไม่กดก็รบกวนฮะเลื่อนลงไปกดไลค์ให้ทีหนึ่งนะครับ ไปครับเกมนี้ฮะ ThiagoMessi ต้องทำอะไรบ้างนะครับ เรตติ้ง แปดจุดห้า นะครับผมแล้วก็เลี้ยงบอลสำเร็จอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็คอร์สบอลสำเร็จอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับโอเคได้เลยครับไป คอร์สบอลอีกแล้ว นะครับอาราบาจังหวะนี้เอาไงครับพามาต่อ ดึงยังไงดึงยังไงเอาไงดีฮะแล้วไหลมาต่อที่คูลูเซฟสกี้มาที่อาราบา ไหลมาต่อที่บูซิโอ บูซิโอไหลมาที่ด้านของโปโรเน่จังหวะนี้ตัดได้ครับชิปหายตัดได้กับเฮียแล้วแล้วนี่โล่งเลยเรียบร้อยครับผมโดนนำก่อนเลย ไอซาดน้ำมันหมดไอ้เหี้ย โอ้ยนี่ครับบอลจีดูครับผมเขาต่อบอลกันมาอย่างสวยงามมากโอ้ดีอาร์ตพลาดด้วยครับแล้วก็มาต่ออย่างเรียบร้อยเลย บอลมาที่หน้าของโรเบอร์สันครับมาให้ที่หน้าของโปโรเน่ โปโรเน่จะขึ้นมาต่อที่โรเบอร์สันครับ ไปต่อจากนี้บอลมาให้ที่หน้าของฟาเดเวน แล้วจ่ายมาต่อที่ติดครับแล้วมาต่อที่เมสซี่สวยครับเอาแล้วมีช่องแบบนี้แล้วตบมาต่อที่ฮาเลนยิงไปเลยเรียบร้อยโอ้โหเป็นไงใจดีเขาเรียกใจดี วู้มาแล้ว นี่ครับบอลจังหวะนี้ดูครับผม วิ่งมาจะเลือกยิงเองก็ได้แต่เลือกตกมาที่ฮาแลนด์เหนือจับแล้วก็ดูฮาแลนด์เนี่ย โอ้สัตว์คมอยู่แล้วคนนี้
Composed, he shows great technique, and he just smashes it beyond the keeper.
เอาละครับซิตี้เอาคืนครับ บอลนี้ตัดสวยครับแล้วก็แทงมาแล้วบอลจังหวะนี้ฮะเมสซี่ และเห็นฮาแลนด์อยู่ตรงกลางครับผมจังหวะนี้ฮะเอาไงฮะเปิดมาต่อให้ที่ฮาแลนด์โขกลูกนี้ก็ข้ามคาน เอาละครับบอลจังหวะนี้เปิดทิ้งขึ้นมาครับ บอลโขกมาต่อตรงกลางสวยฮาแลนด์ เข้ามาตอนต่อได้ฮาแลนด์มาถึงเมสซี่ครับเมสซี่พลิกมาแล้วก็ไปต่อครับ ดึงหลอกไปที่ ดึงหลอกไปทีฮะจังหวะนี้ดึงหลอกไปทีแล้วก็เข้ากรอบมาแล้วเข้ากรอบมาแล้วจังหวะนี้แล้วก็ยัดไปเลยลูกนี้ก็ซ้ำได้ไหมได้ไหมเรียบร้อยดอยสองหนึ่งครับ นี่ครับผมบอลใจดูครับผมเมสซี่ครับ เลือกที่จะยิงซัดไปก่อนแล้วโกปัดมาหาโอ้โหท่านดอยพอดีครับผม โอ้แล้วเดียยิงคมมาไม่ชนเสาออกดูฮะเกือบไปแล้ว บอลมาต่อนนี้เมสซี่ ยังไปต่อไม่ได้ก็ดึงก่อนเลยครับ ค่อยๆไปฮะค่อยๆไป เดี๋ยวดึงเปิดช่องให้เดี๋ยวดึงเปิดช่องให้บอลนี่เมสซี่ครับ บอกเกอร์จะแทงมาต่อเลยครับแล้วบอลมาต่อเมสซี่เมสซี่ลงปั่นดูลูกนี้แล้วกันลูกทีโอ้โหได้ตัวกรอบครับ ไหลมาต่อที่นูเนสครับไปต่อที่แม็กอาชี
Yeah, it's certainly been an
แม็กอาชีคืนมาต่อเมสซี่ครับได้อยู่เล่นกับวันทูจังหวะนี้แล้วแทงมาต่อได้ครับ แล้วบอลนี้มองไปที่ฮาแลนด์ครับฮาแลนด์ล้ำหน้านิดนึงแต่ไม่เป็นไรครับผมจังหวะนี้ เอาไงครับมีเพื่อนไหมมีเพื่อนไหมตกมาต่อแล้วยิงลูกนี้เลยก็โอ้โหฉลับครับ บอลเปิดทิ้งขึ้นมาครับ และจังหวะนี้แมนซิตี้ยังได้บอลอยู่ แล้วก็แทงมาต่อครับบอลมาจังหวะนี้ช่องสวยมากครับผมแล้วก็เมสซี่ยิงโอ้ยเซฟได้เฉยเลยครับ ซอนเฮอร์มินโดนวอลเกอร์ตัดสวย ไปครับแล้วบอลหัวทีขึ้นมาครับไปครับ ฮาแลนด์ฮาแลนด์เอาบอลฮาแลนด์ เอาชิบหายแล้วบอลไปที่ซอนเฮอร์มินจังหวะนี้ซอนยิงลูกนี้ก็โอ้โหเอเดอร์สันเซฟอีกแล้วครับ อ่าบอลมาที่ด้านของโรเบอร์สันจังหวะนี้ดึงมาก่อนแล้วก็ ไม่มีเพื่อนช่วยเข้าครับ บอลมาที่โรเบอร์สัน โรเบอร์สันจังหวะนี้โดนชน แต่เปิดขึ้นมาต่อได้แล้วก็เรียบร้อยเลยครับโอ้โหบูซิโอ
Who now are on level terms.
โอ้ยนี่ครับบอลจอยนี้เอาอีกแล้วครับผม
Well, here we can see it again.
ฝั่งนี้ดันปล่อย ให้เขาว่างครับผมไปประกบผิดตัวก็เรียบร้อยเลยครับ
Look at the way he glides past the defender to create space for himself, which really good goal.
ฝั่งเราเปลี่ยนตัวผมเอาโรดี้ครับผมเข้ามาแทนทางด้านของดอยครับ
With options available.
เอาครับแล้วจังหวะนี้ครับชิปพายครับมูซิโอมาแล้วแล้วยิงลูกนี้โอเอเดสันเซฟได้ครับ
It's great when you can rely on your keeper.
โอ้ยังรอดไปครับผมไม่ งั้นแย่ฮะ
And no nonsense defensive clearance.
แล้วบอลมาที่ด้านของ
Now
คูลูเซฟสกี้
a goal at this late stage could settle the issue.
ไหลมาต่อจากนี้ริ ชาร์ดซอนพลิกมา แล้วเพื่อนวิ่งมาแล้วจนเล็กยิงอีกทีก็โอ้โหเอเดสันยังเซฟอีกครับ
Couple of additional minutes at the end here.
ไปครับเวลาจะ หมดแล้วเร็วๆเร็วๆเร็วๆยังพอมีเวลายังพอมีเวลาอย่าช้าเลยอย่าช้าเลย
Nunes.
อ่าแล้วบอลมาต่อจากวันนี้เมสซี่ครับไปฮะ
Oh, fancy footwork.
แล้วเมสซี่จังหวะนี้ ยัดไปเลยเรียบร้อยนาทีที่เก้าสิบบวกสองวู้
Of the game, it might be decisive.
สามประตูต่อสองครับ
And just look at their supporters.
ก็มาดิวะก็มาดิวะ อย่างเดือด โอ้โห
Well, here it is again.
นี่ฮะบอลจุนี้ฮะเตียโก้
He goes past his marker so easily with just a drop of the shoulder, and there's certainly no doubt about the finish.
เมสซี่ดูครับผมวิ่ง หลุดขึ้นมาเลยครับก่อนที่จะ ยัดลูกนี้ไปครับ
He really hits it with power and accuracy.
โอ้โหคมคม เอาเด
Nothing the keeper can do about that.
้ โคตรโหด และก็หมด เวลาครับผ
And there goes the final whistle.
ม
A real sense of feel-good for City fans everywhere.
โอ้โห แมน ซิตี้ชนะสเปอร์ไปด้วยสกอร์ สามประตูต่อ
They take the three points from this game.
สองครับผม ยังชนะ ต่อ เนื่องครับผมหกเกมติด
What did you make of it?
ครับในพรีเมียร์
Well, Derek, it was very competitive.
ลีก
Chances at both ends, but I feel they were the better team and they deserved their victory.
สุด ยอด น่าจะเป็น man of the match แหละเกมเนี้ยเกมนี้เรตติ้ง เก้าจุดแปด นะครับผม แล้วก็เลี้ยงบอลสำเร็จ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ และ cross บอลแม่นยำถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ โอ้เสร็จสามอย่างเลยฮะ เอาละครับคุณผู้ชม part นี้เราก็ไว้กันเท่านี้กันนะครับผมก็เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมชอบกันหรือเปล่าครับก็ชอบนะก็อย่าลืมฮะช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่อง SacrificeGamer นะครับผมก็ตอนเล่นอาร์เจนตินานี่ฟอร์มอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่กลับที่ที่แมนซิตี้นี่บอกเลยว่าฟอร์มนี่โคตรสะเดาฮะโหดเกินนะครับผมคุณผู้ชมยังไงก็ฝากติดตามนะครับผม ThiagoMessi กันต่อไปใน part หน้าด้วยนะครับผมแล้วเจอกันนะครับ